แน็กพิทักษ์แห่งคูบอลเขาบอก
ผมเนี่ย cover ได้หลายคนนะ เหมือนหลายคนด้วย ไม่เหมือนอยู่แค่ตัวผมเองนั่นแหละ Hey, you said my hair Justin Bieber please.
บางคนบอกเหมือนจัสตินคู
저스 틴 비버? 저스 틴 비
Yes yes
บอล
버.
yes I want Justin Bieber.
저스틴 비버 관심 없는데?
เขาไม่สนใจจัสตินบีเบอร์ค่ะ
전 찰리 밖에 몰라요.
รู้แต่พี่แน็กอย่างเดียว
หลังกล้องพูดแบบนี้บ้างนะ
그 카메라 뒤에도 이렇게 말해 달라 고.
เปิดแต่เพลงจัส เปิดแต่เพลงจัสตินบีเบอร์
<laughs> 다 그 저스틴 비버 노래만 틀고 있어가지고.
Baby baby oh
I know you want me.
I love you too.
<laughs>
เพื่อนๆอย่าลืมกดที่ตะกร้านะคะถ้า
찰 리 는 뭐 이 게 뭐지? 얼굴 뭐 지?이
ผม
ใครอยาก
마
แปลให้เปิดผมหลอกกว่าใช่ปะล่ะ
ได้ร่มน้องๆนะคะ
제가 봤을 때 찰리 는
เนี่ยผมเริ่มเริ่มอยู่ผมเริ่มเข้าใจแล้ว เปิดผมหลอกกว่านะเขาบอกว่าผมเปิดผมหลอกกว่านะครับ
제가 봤을 땐 찰리는 그 뭐지? 머 리
มีผ้าห่มด้วยนะเซตที่เจ็ด
올백 한 게 이 뻐요. 이마 가 이뻐 서.
아까 찰리가 다 통역했대요.
มีคนบอกว่าอยากเห็น
다 알아들 었어요.
Really?
อยากเห็นเต้น
No, you love me.
ค่ะ
찰리, 오케이, 터치.
เฮ้ยเฮ้ยมีเกาะกำบังอยู่
<laughs>
อืม
담요, 이거 담요. 우와, 이쁘다. 찰리, 이거 이렇게 해서.
พอมี three baby เขาถาม
오,
ว้าว
I like orange color. Baby, baby, ooh, baby.
เดี๋ยวก็คลิกจริงหรอกนะการบินอ่า
เซนเซอร์ เดี๋ยวช่องบินนะ
เออ เฮ้ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ้าห่มน่ารักไหมคะทุกคน
ใจคอไม่ดีแล้วเนี่ย
ใครอยากได้มานี่เดี๋ยวพี่เจจะบอกเดี๋ยวให้เขาจีบกันได้ค่ะ
บอกเขาเดี๋ยวนี้ผมเอาผ้าห่มไปด้วยและอย่าลืมหลังกล้องทำแบบนี้ด้วยนะ
오늘 담요 갖고 간다고
แปลด้วย
카메라 뒤에도 이렇게 하라고.
아니,
Not funny.
Yes, me too.
เออ
오기나 하세요.
Not joking.
ให้มาจริงๆนะคะ
อืม
เออ
โอเคนะคะเพื่อนๆใครอยากได้ผ้าห่ม
เดี๋ยวเป็นยังไงพรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟัง
กดไปที่ตะกร้าที่เจ็ดนะคะเซตเจ็ดนะคะ
เอาเด้เออ You don't forget, okay?
เซตเจ็ดเนี่ยจะมีเยลลี่รสผลไม้
Don't forget.
Yes,
รวมลังลังใหญ่เอ๊ะ
you. I think you forget.
เซตซองใหญ่สี่ลังนะคะ
ไม่
No.
มีมะม่วงนัวด้วย
You forget.
No.
มีร่มอีกห้าคันนะคะ
ไม่รู้จักฮอลแลนด์ซะแล้ว
เออ
ว้าวแล้วก็มีผ้าห่มนะคะ
รู้ไปแล้วว่าไม่จริงเมื่อวานอ่ะ เวิร์มฮอลแลนด์
เพื่อนๆอยากเห็นเต้นนะคะ
เต้นเออ
เฮ้ย
Why?
your fan เอฟ ซี อยาก see you dance
แดน
อยาก see you dance
เออไปอยู่แดนเออ
เริ่มหัวร้อนหนักเลยนะ
อืม your fan club เอฟ ซี Thailand
댄스 보, 보고 싶다고.
อยาก see กามิน dance
ให้ถือให้ถือจะได้ยินแล้วเต้นไปด้วย
อยากซีกามันกัน
무슨 댄스?
you
เต้นเต้นอะไรคะ
สามารถ dance
เขาจะเปิด
ให้
โน้ตให้ถือ
people ไทย
เต้นเต้นลิทูค่ะ
see
젤리 들고 그러면은
you โชว์ดุกดิกดุกดิกเต้นไม่ต้องขยับตัวเยอะ
투 트와 이스의 What is Love?
เปิด What is Love.
กดตะกร้า เยอะๆนะ